ได้แค่ เอส สิบห้า ว่ะทุกคน เอาไงดีวะ อ่ะ ซื้อเลยละกัน เงินเหลือสองแสนอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย เงินเหลือสองแสนที่ฟาร์มมาทั้งหมด หมดไปแล้ว ไอ้เวน ไปดูของแต่งเพิ่มดิ คืออย่างน้อยๆถ้ามีของแต่งอ่ะ มันก็ทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะนะ มีอะไรเพิ่มไหม อยากได้เพิ่มกำลังแรงม้าซะหน่อยหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะเก็บเงินยาวๆแล้ว เพราะคิดว่ามันมันน่าจะหาเงินไม่ยากเท่าไหร่ เฮ้ย เอาดิหกหมื่นเก้าหรอ อี ซี ยู อยากได้อะไรที่มันสี่หมื่นเจ็ดเลยเหรอเทอร์โบยังไม่ปลดล็อกว่ะ อ่ะ เอาท่อไปอันหนึ่งแล้วกันเทสดูดิ ถ้าได้เงินก็ ถ้ามันได้เงินเยอะก็อาจจะฟาร์มอันนี้นะครับ ลงไป เอ็น พี ซี โอ้โห ฟอร์ซ่าก็ไม่มี ไอเกมนี้นี่ก็สรรหาจะเยอะเหลือเกิน ทำไมมึงชอบมาจังหวะอีเผลออ่ะ จะไปก็ไม่กล้าไปตั้งแต่แรกแล้วเมื่อกี้ หลบไปดี เออ โอ้โห ไอพวกขับช้า ไอเวน หลบไปหน่อยพี่ โอ้ ได้เงินไหม หุย หุย ได้แสนสองแสนเลยดี ดีกว่าแข่งอีก แข่งได้ห้าหมื่น มาแล้วจ้า ร้านขายรถมาแล้วจ้า สามสี่สี่ล้านเก้าเหี้ยแล้ว เอาละว่ะทุกคน เรามีเงินไม่ถึง อาร์ สามสี่ ว่ะ อาร์ สามสี่ มันสี่ล้านเก้าว่ะ ไอเวนในงบสองล้านของเรา มันก็ได้หลายคันอยู่อะแบบ บี อาร์ ซี อย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็น เอส สิบห้า ตอนนี้ผมกำลังลังเลอยู่ว่าซื้อดีไหม หรือผมจะซื้อแบบขับสี่ไปเลย คือมันมีทั้งแดกผมก็เลยคิดว่าซื้อขับสี่ดีกว่าไหม ขับสี่เริ่มต้นที่สามล้านว่ะสี่ล้านเจ็ด ห้าล้านสาม เออว่ะ ขับสี่มันมันถูกสุดน่าจะสามล้านน่ะ ที่เหลือเป็นขับหลังหมดแล้ว คือจริงๆเราเก็บอีกอีกหกแสนมันก็ได้สามล้านนะ แต่ว่ามันได้มันได้โมเดลเนี้ย ซึ่งผมผมเป็นคนชอบซูบารุนะเว้ย แต่แต่ผมไม่ชอบไม่ชอบหน้ากลมๆแบบเนี้ย ผมชอบตัวนี้มากกว่านะ ซื้อได้แค่ เอส สิบห้า ว่ะทุกคน เอาไงดีวะ อ่ะ ซื้อเลยละกัน เงินเหลือสองแสนอ้า ไอ้เหี้ยเอ้ย เงินเหลือสองแสนที่ฟาร์มมาทั้งหมด หมดไปแล้ว ไอ้เวนเฮ้ย เอส สิบห้า เหมือนเคยเล่นแล้วปะวะ เหมือนเคยเล่นตอนตอนที่มันเป็น demo อะนั่นไงกูว่าแล้ว คือไอเกมเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือเลเวลเว้ย คือว่ามันมีเลเวลรถ คือที่ผมอะลังเลที่จะซื้อรถเมื่อกี้นะครับ คือหลาย ๆ เหตุผลหลายหลักหลักหลักเลยแล้วอะไอเกมแบบเนี้ยครับ เวลามันเล่นแล้วอะมันจะมีเลเวลรถเลเวลคน ทีเนี้ยไอพวกของแต่งอะปลดล็อกตามเลเวลรถนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเลเวลเยอะแล้วมาซื้อรถใหม่อะมันก็ต้องมานั่งเก็บเวลใหม่ เดี๋ยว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 ยังไม่ยังไม่ยืนยันจะยืนยันได้ก็ต่อเมื่อ เดี๋ยวไปร้านแต่งรถก่อน คือถ้าเกิดเข้าไปแล้วมันแต่งอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ก็คือชัดเลย นั่นไงชัดเลย โอ้โห โอ้โห แล้วระดับเริ่มต้น ห้าหมื่นสอง ท่อแสนสี่ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับน้องๆที่ดูอยู่แล้วกำลังจะซื้อรถคันใหม่ แนะนำให้คิดดีๆนะครับ คือเก็บเงินแล้วซื้อทีเดียวแล้วคุณก็เล่นคันนั้นยาวๆเลยครับ เพื่อปลดล็อกของแต่งหลายๆอย่างอะครับเฮ้ย อ๋อ ใส่ชุดแต่ง ห้าแสนเลยเหรอวะ แปดแสน บันนี่ ชุดแต่งเขา เขาไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ลิขสิทธิ์แท้เขามานะครับ โอ้โห ขนาดล้อสวยๆยังต้องใช้เลเวลปลดล็อกอะครับน้องๆ เฮ้ย มีภายในด้วยว่ะ เฮ้ย เปลี่ยนพวงมาลัยได้ด้วยว่ะ เฮ้ย เอาอยู่ บอกเลยคาโล ไป เฮ้ย เอส อาร์ ทู เอส อาร์ ทรี ว่ะ มันปลดล็อก โอ้โห เลเวลหมดเลยว่ะ หัวเกียร์ โมโม่ มาฮะ ทีนี้เราจะมาแข่งกันดีกว่า โอ้โห ไอ้เหี้ย พูดถึง time trial แม่งก็แข่ง time trial ไอ้เวน อ่ะ ไป โอ้ยแย่แล้ว แย่แล้ว มันดูดตูดมาแล้ว เย่ Mission Complete ถามว่าดีไหมผมว่ามันก็ดีนะ อันเนี้ยมันมันมันยังไม่ได้แต่งไง ถ้าเกิดว่าแต่งอ่ะคือมันดีทุกอย่างแน่ๆนะครับ โอเค งั้นผมขออนุญาตจบคลิปตรงนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะครับ ก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยแล้วกันนะครับ แน่นอนว่ามันมี อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้า ตามมาอีกแน่ๆนะครับ และไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ bye bye จ้า